วิถีชีวิตในโลกปัจจุบัน เทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนอย่างก้าวกระโดด ความผันผวนของเศรษฐกิจและการเมือง การแข่งขันทางธุรกิจที่สูงขึ้นทุกขณะ ความเร่งรีบในการดำเนินชีวิต ค่าครองชีพที่ถีบตัวสูงขึ้น ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ล้วนเป็นอุปสรรคอันท้าทาย ที่ทำให้เส้นทางในการก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตของใครหลายคน ต้องประสบกับทางตัน ธุรกิจขายตรงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสู่ความสำเร็จในชีวิตที่เปิดโอกาสให้ใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีกว่าเดิม ด้วยการทำงานที่ไม่ซับซ้อน ให้ผลกำไรเป็นรูปธรรม และใช้เงินลงทุนน้อยกว่าธุรกิจประเภทอื่นๆ
สำหรับกลยุทธ์ที่ทำให้เจริญโอสถเราสำเร็จมาทุกวันนี้ นั่นก็คือการที่ผมสามารถเอาทุกองค์ประกอบที่เป็นความสำเร็จ มารวมอยู่ที่เดียวกัน ทุกท่านครับ ความสำเร็จที่มาอยู่ที่เดียวกันนั้นที่จะตอบสนองทุกความคาดหวัง ของผู้จำหน่ายอิสระที่อยู่ในเครือข่าย ตลอดจนสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด นั่นก็คือการที่เราได้กำหนดตัวเองเป็นขายตรงสะดวกซื้อ คำว่าขายตรงสะดวกซื้อนั้น ความหมายก็คือทำอย่างไรครับ จะทำให้ผู้จำหน่ายอิสระของผมสะดวกในการขยายเครือข่าย และสะดวกในการทำอาชีพ อย่างมั่นคงตลอดไป และข้อสำคัญยังสะดวกทั้งผู้บริโภคที่จะสามารถ จับจ่ายใช้สอยซื้อหาสินค้า ในความหลากหลายของสินค้าที่มารวมอยู่ที่เดียวกัน นี่แหละครับที่คำว่าสะดวกซื้อและทำให้เรานั้นสามารถ ทำธุรกิจ ได้อย่าง ไร้ขีดจำกัด วันนี้ผมอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมในเครือข่าย เพราะว่าเราไม่ใช่มีแค่คำว่าสะดวกอย่างเดียว แต่ทุกรายจ่าย จากการบริโภคของเครือข่าย แปลงมาเป็นรายรับของผู้ที่ได้สร้างเครือข่าย หรือคนที่เป็นเจ้าของเครือข่าย วันนี้การที่เรามี partner มีพันธมิตรมากมาย มีสินค้าหลากหลาย มีเทคโนโลยีออนไลน์ และข้อสำคัญยังมีสาขามากมายที่ขยาย เพื่อให้ทุกท่านนั้นสามารถสะดวกในการขยายเครือข่าย นี่แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงที่จะเติมเต็มทุกความคาดหวังของผู้อยู่อิสระ และทำให้ทุกท่านนั้นมีอาชีพอย่างมั่นคงตลอดไป ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายของเราครับ
จากแนวคิดดังกล่าว คือที่มาของ JoinMart มินิมาร์ทขายตรงสะดวกซื้อรายแรกของไทย ที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของธุรกิจขายตรง ด้วยการนำรูปแบบการค้าปลีกเข้ามาผสมผสานกับคำว่าเครือข่าย ด้วยการร่วมมือกับพันธมิตรหลากหลาย จึงมีสินค้าให้เลือกกว่า 7,000 รายการในกว่า 30 สาขาทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินให้สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยการร่วมมือกับธนาคารชั้นนำในการออกบัตรเดบิตวีซ่าอิเล็กตรอนที่นอกจากจะใช้ชำระค่าสินค้าที่ร้าน JoinMart แล้ว ยังสามารถใช้จ่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วโลกได้อีกด้วย อีกก้าวที่สำคัญบนเส้นทางที่ไม่หยุดนิ่งของบริษัท คือการริเริ่มจัดตั้ง Convenience NLM Department Store ด้วยเงินลงทุนกว่า 100 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับ JoinMart จากร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในจังหวัด ซึ่งเป็นหัวเมืองใหญ่ๆ ในแต่ละภูมิภาค ให้ก้าวสู่ความเป็น Convenience Department Store ที่สามารถรองรับสินค้าคุณภาพจากพันธมิตรได้มากกว่า ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการขยายเครือข่ายธุรกิจของสมาชิกทั่วประเทศ เป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด การโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมาโดยตลอด เพื่อเพิ่มโอกาสในการดำเนินธุรกิจ และตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจขายตรงในประเทศไทย ด้วยนโยบายหลักของบริษัท ในอันที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการอุทิศตนเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกลับคืนสู่สังคม บริษัทและสมาชิกจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในวาระต่างๆ ติดต่อกันเป็นประจำในทุกๆปี จากวันนั้นสู่วันนี้บนการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งตลอด 7 ปี ของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรงได้นั้น ทุกฝ่ายที่เป็นองค์ประกอบของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท แผนการตลาด รวมทั้งผู้จำหน่ายอิสระ จะต้องตอบสนองซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือความสำเร็จของผู้จำหน่ายที่มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถึงพร้อมด้วยความมั่นคง และสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต ที่มาเติมเต็มความฝันให้กับชีวิตครอบครัว อีกทั้งยังสามารถวางแผนอนาคตให้กับลูกๆ ในภายภาคหน้าได้อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ ความสำเร็จของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ระหว่างบริษัทกับสมาชิก ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหุ้นส่วนที่ดีต่อกันเสมอมา และเราจะจับมือเคียงคู่กันต่อไป เพื่อนำเจริญโอสถ ธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อของคนไทยก้าวสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในอนาคต ร่วมกันตลอดไป